อะไรนะ
พรุ่งนี้พี่ไปไหนปะ
ไม่ไป
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมไม่ไป
ไปหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาไอติมไหม
ไม่
แป๊บนึงกูมีอะไรจะบอกอ่ะ ปวดขี้ปวดขี้
Dokya ครับ Dokya Dokya มาแล้วครับ
สวัสดีครับพวกเราชาว Dokya ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมคำต้องแพร่มนะครับ เพราะว่าเราจะพูดไม่หยุดกันเลย
เป็นคำต้องห้ามเป็นคำ
ใครตายแล้วเราก็จะช่วยกันนะ
ใช่แล้วก็จะปั่นกันไปเรื่อย
ใครตายแล้วขยี้ยังขยี้อยู่
ให้มันโดนให้ได้
ใช่
ๆรับรองว่า อี พี นี้สนุกแน่นอน
อืมไม่มึงไม่คุยไอ้พอก
ติกาทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
มึงไม่คุยมึงเงียบ
จะมีคำบนหัวเนาะเราก็ต้องพยายามจะทำให้เขาพูดคำนั้นให้ได้ โดยคนที่ตายแล้วก็ต้องช่วยกันทำให้เขาพูดให้ได้นะ
ใครที่ตายก็มีบทลงโทษเหมือนเดิมครับ
เป็นไม้หนีบ
มาสจันเรียนเดิม
เรียนเดิม
โอเคเดี๋ยวเราเข้าเกมเลยดีกว่านะ
เริ่มเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ยอะไรไม่ใช่
อันนี้คือเริ่มเลยใช่ไหม
อ่ะกดเริ่มเลยกดยัง
อ่าหนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่ม
พี่เนรอบหน้าไปเที่ยวไหม
พี่คิดว่าจะไปนะ
ไปไหน
ไปไหน
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
ไป
มองไม่เห็นนะ
ภูเขาก็ได้น้ำตกอะไรก็ได้
ภูเขามีมีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
มีห้องจองไหม
เออ
นี่ดิเราต้องจองห้อง
ห้องไหน
มีไหมห้องอะไรอ่ะห้องแบบไหน
มองไม่เห็นนะหันมาหน่อยดิ มองไม่เห็นให้ดูคำก่อนไง
ดูอะไรอ่ะ
จะได้รู้ไงว่าเออใคร
ข้างหน้าเราจองเป็นบ้านไหมเอาไหม
เยอะ
อะไรอะ
จะไปไหน
ไปไหนก็ได้
ที่คุยกันอยู่เมื่อกี้
ไปไหนก็ได้
เออ
ไปที่ไปที่ก่อนหน้าเนี้ย
ไปไปไหมล่ะ
ไปที่ที่ก่อนหน้าเนี้ย
นอนบ้านนะ
อ้าวอ้าวพูดแล้ว
ไปไป
ก่อนหน้านี้
ไป
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่ยอม
โอเค เราไปพูลวิลล่าอะไรอย่างงี้ไหม
พี่ก็ไปดิ
ไปไหมล่ะ
ดีดีไหมติ๊กโก้
พี่ไปคนเดียวแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
โก้ไปพูลวิลล่าดีไหม
ให้พี่เลไปคนเดียว
โอเคอยู่
ไม่ให้พี่เลไปคนเดียวอ่ะ
อ่ะแล้วที่จะไปมีใครบ้างคิดว่ามีใครไปมั่งถ้าจะไป
โอ้ถ้ามึงจะวาง
มีผมมา
กูว่านะไอ้เหี้ยนี่มันมองเห็นนะมันสะท้อน
ไม่
โอ้โห
ไม่มีอย่าไปมอง
เห็นคิดว่ามีใครไป
มันสะท้อน
ไม่ได้ดู
อ่ะไอโก้ถามยังไม่ตอบเลยถามว่ามีใครไปบ้างถ้าถ้าจะไปพูลวิลล่า
ไปหลายหลายเลย หลายคณะ
ขายบ้างล่ะ
เออใครมั่ง
ใครบ้าง
ฮะ
ใครมั่ง
ก็มี
เอาพูลวิลล่าหลังใหญ่
ในเนี่ยมีใครไปมั่ง
ไม่แต่ว่าควรจองแบบเป็นเป็นหลังนะ
เออจะได้มีหลาย
หลายห้อง
ไม่เป็นไรห้องห้องห้อง
เออได้มีหลายห้อง
เออได้หลายห้อง
ถามเยอะมันไม่ตอบคำถามกู
ไม่รู้
จะตอบใคร
ห้องนอน
ไป
ห้องนอนสามห้องอย่างเงี้ยห้องครัวหนึ่ง
มีกี่ห้องนะ
ห้องน้ำหนึ่ง
อ่ะ
อ้าว
ห้องน้ำหนึ่ง
โอ้โห พูดเยอะ
มีกี่ห้องนะเมื่อกี้
มีกี่ห้อง
เยอะอะ
เฮ้ย
เยอะ
มีสองสามไหม
มีกี่ชั้น
ก็
ไปที่ไหน
ชั้นเดียวก็พอแล้วเอาอะไรหลาย ๆ ชั้นนะ
เย็นนี้เราจะกินไอ้นี่ย่าง
แล้วมีแล้ว
กินที่ไหน
ซื้อของกินหรือต้องไป
นะ
พูดแรงหนาเนี่ย พูดแรงหนาเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
คุยกันทีละคนเลย
คำต้องแพร่มอ่ะ
คุยทีเดียวสองคนเลยอ่ะ
ใจเย็นดิมีใครดูใครแล้ว
เออ
อ่าทีละคนเลยเอาเลยลงตี
เฮ้ย
เอาเลยป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
เอาเลยเอาเลย
เอาดิ
พรุ่งนี้พี่ไปไหนวะพี่เล
ว่าเป็นไหม
อะไรนะ
พรุ่งนี้พี่ไปไหนปะ
ไม่ไป
ไม่ไปอ่ะ
ทำไมไม่ไป
ไปหน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 เอาไอติมไหม
ไม่
เอาไอติมไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไอติ๊กเอาเหรอ
เออ
ที่ไหนที่ไหน
พี่เอาด้วยก็ได้
ที่ไหน
ที่ไหน
เออ ราชบุรี
ว่ามีอะไรบ้างไอ้มิก
เยอะอะ
ไอติมอ่ะ
พี่เลอยากกินหรือเปล่า
พี่ก็อยากกิน
หน้าปะ
เฮ้ยไปไต่อ่ะเฮ้ย
โดนโดนเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะเฮ้ย
พูดอะไรเผยไต่
เมื่อกี้พูด
เมื่อกี้พูด
พูดเหรอ เฮ้ยเผยไต่อ่ะ
เออ
คำนี้เหรอโอ้
กลายเป็นแผนเฉยเลย
เฮ้ยแม่งเล่นกันไปเล่นมาเกือบหลุดเกือบจับได้แล้วนะ ตอนนี้ยังไม่รู้
ใช่นะ
ไอ้นี่รู้ยัง
อ่านี่เป็นคำอื่น
ยังไม่รู้ไม่มีใคร
ยังไม่รู้เอาไหน
ไม่มีใครพูดใกล้เคียงเลย
พี่ยังจับไม่ได้เหมือนกันนะ
ไม่มีใคร
เอาไปไม่ใช่
เลย
มีแต่สแกนอ่ะเอ้ยมีอยู่มีแบงค์ร้อยอยู่ มาดิ
ขอไอ้เหี้ยง่ายเลยวะ
เออ
เออ
รายการสดเกิน
โดนจัด
เหี้ย
เฮียเพื่อไอติม
ขอกลางรายการเลยนะ
อ่ะไปต่อ
ไป
ไปต่อ
ไปต่อ
เฮ้ยลืม
ตอนเย็นนี่ไปกินที่ไหน
กินนอกไหม
ตรงไหนอ่ะ เออมันก็ใกล้จริงหน้าบ้านอ่ะ
หน้าบ้าน
เอาเหี้ยไป
กำลังกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
อยากไปเที่ยวอ่ะ
ไม่ต้องขยี้กูก็ได้ขยี้ขยี้ทางโน้นก็ได้
ไปไหม
ไปไหม
ฮะ
ไปไหม
พี่เลไปก็ไปอ่ะ
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มีใครที่ไปด้วย
มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
มีมีใครที่ไปไปด้วยเหรอ
กับพี่ไง ก็มีใครอีก
พี่โก้อะ
อ้าวก็พี่ไม่ไปกับพวกผมกับพวกผม
อ่างั้นพี่เลครับบนหัวว่า
คำนวณประมาณว่า ที่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าผิดจริงนะ
เฮ้ยถูกได้ไงวะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
จริง
เฮ้ยเนี่ยพูดออกมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย
ใช้เวลา
เปล่านี่ก็เป็นคำอื่น
ห้านาทีสี่วิ
เอาไปเกลือนก่อนโอ้กินนี้เลย
จะไปกินในกล้องเลยเหรอ
เอาไหม
แช่ตู้เย็นไว้ก่อน
แป๊บนึงกูมีอะไรจะบอกอ่ะปวดขี้ปวดขี้
เอ้ยไอ้เต้เรียนจ้ะ
ลืม
ดูบ้า
ดู
บ้าดู
ดูทุกคนยังเห็นทุกคนยังใช่ไหม
เอานะเริ่ม
เริ่ม
เพื่อนเพื่อนรักกันดี
เดี๋ยวเอาเงียบเลย
อ๋อเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เพื่อนเพื่อนรักกันดี
เห็นครบแล้วใช่ไหม
แล้วไงต่อ
ยืนยืนพร้อมกันเลย
ฮะ
อันไหนอ่ะ
กูจะนั่งเนี่ย
นั่งดีๆหุบขาด้วย
เออ
อะไรเนี่ย
อีเวนต์แบบ
ครับ
นั่งหุบขาด้วย
ได้อยู่ได้อยู่โชว์โชว์ของเออ
แล้วไง
ไม่พอ
เราไปแนวเรื่องของแฟนกันบ้างดีกว่าไหม
ไม่ไม่
ไม่
ไม่เพื่อนเลือกเพื่อน
เอออยู่กับเพื่อน
ตอนแรกต้องเป็นเพื่อนก่อนนี่พี่ตอนแรกเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยไปเป็นแฟน
เออทิ้ง
มันดีกว่า
ต้องเราต้องคุย
ใช่
คุยก่อนต้องคุยก่อน
แบบเพื่อนก่อน
เป็นเพื่อนก่อนเป็นเพื่อนก่อนใช่ไหม
อ้าวไปไป
อ๋อไม่ดัง
มันดังมันอยู่ที่คนกดแหละ วางพื้นนี่
พี่เขียนนึกว่าไม่ใช่คำ
นี่ไง
ถึงว่านั่งตาลอยหมดแล้ว
พี่เบนคันนี้อยู่ที่เพื่อนแล้วต้องไปอยู่ที่ที่
อยู่ที่คนรัก
อ้าวไปฮะ
อยู่ที่อ่ะ
ไป
เย็ดเท่ไม่น่าอยู่เลย
แล้วไปไหนต่ออยู่ที่คนรักแล้วไปไหนต่อ
ไปต่อ
อันนี้ก็เร็วเกิน
ฮะ
หาคนรัก
แล้ว
แล้วไปไหนอีก
แล้วไหนอีกนั่งไง
เกี่ยวอะไรอะ
นั่งคุยกันก่อนดิ
กูชั่ว
อันนี้ก็ปั่นเกิน
เออมันก็เล่น
ไม่ไหว
คุยเสร็จก็ไปแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ไหนต่อ
กินข้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
แล้วไหนต่อ
เออแล้วไงต่อ ไป
จะต้องนั่งย่อยก่อน
ไล่ไปอยู่
แล้วอะไรอีก
ฮะ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็เอ่อนั่งย่อยเสร็จแล้วอาจจะง่วง
อ่าแล้ว
แล้วไงต่อ
แล้วอะไรอีก
หลับ
ไปฝั่งนู้นบ้างไปวนมาวนมาได้ต่อแล้วไงต่อไปก็
แล้วไงต่อ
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 อยู่แล้วไงต่อ
วนวนไป
วนแล้ววนแล้วมาทางนี้แล้วอ่ะ
แล้วไงต่อ
ไม่พอจะพูดเลยเออ
ที่ว่าอันนี้ดีปะ
อะเกี่ยวอะไรอะ
เออเอา
อะไร
ตั้งได้นั่งได้ไงอย่างเงี้ย
เออนะ
พี่ว่า
อืม
ผ้าผืนเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
แล้วก็เปลี่ยนอันซะ
เพราะว่า มันน่าเล่น
ต้องอันไหนอ่ะ
อันไหน
เปลี่ยนอันซะ
มันต้องเป็น
จะลุกทำไมอ่ะ
ที่เรียบไม่แบบว่าไม่เป็นแบบเนี้ยมันจะมือมันจะอยู่ไม่สุขเสียบุคลิก
ใช่เหรอวะ
มันมีมันมีที่ดีด้วยอันไหนที่บอกว่าดี บุคลิกดีนี่
ไม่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 
ไม่รู้เลย
คิดเยอะอ่ะ
อาจจะเป็นผ้า
อันนี้แหละดีอันนี้แหละดีแล้วผมว่าผ้ามันดี
ผ้านี้ไม่ค่อยโอเค
แล้วจับทำเพื่อ
อันนี้
เห็นไหม
ท่านี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ไป
ไปอันนี้
อันนี้
เออ
นั่น
ไอ้เฮียแม่งตายตอนที่เรากำลังคิดเลยว่าอันไหนดีวะ
มันมันมันพูดตั้งแต่คำแรกอะนะแต่ไม่ได้ยินยินยินได้ยินไม่ค่อยชัดก็เลยปล่อยแบบ
หรือว่า เอ ไอ ไม่ทำงาน
วิ่งไปเที่ยวชอบทำอะไร
เดินเลย
เฮ้ย
เดิน
ต้องเดิน
วิ่งไหม
อ่าพี่เลที่หนีบพี่หายไปไหน
อ๋ออย่าลืม
อะไรกูก็นึกว่ากูโดนโอ้โห
ลืมลืมลืมเนี่ย
ลืม
กินนอนเดินนั่ง
ก็ต้องเดินนี่ไปเที่ยวต้องเดิน
ย่อยเหรอ
เดินไป
เดินชมวิวถ่ายรูป
ได้ไหมใครได้ไหมใคร
เดินไป
นั่งถ่ายยืนถ่ายแต่บนต้นไม้
ยืนถ่ายรูปถ่ายในห้องน้ำ
ยืนเลยนะ
ไปนั่งในห้องน้ำนั่นแหละ
เออยืนเลย
ยืนเลยนะ
ยืนถ่ายเลยเซลฟี่ฮะ
เดินไปใคร
ได้ไหมใคร
เดินไปใครอ่ะ
เดินไปกับฝูงมดฝูงแมลงอะไรเงี้ยเออ
เรียกเขาเนี่ย
เอาจริงมาเดินป่านะมันต้องมีพวกแมลงอะไรเงี้ย
ไอ้กี้เดินห้างเลยไปออกป่าเลยออกป่า
เดินป่าอืม
ไม่ใช่อยู่ในเมืองดีๆไม่ชอบ
วิ่งวิ่งดีกว่า
วิ่งไปไหน
ออกกำลังกายอ่ะ
หาสาวอ่ะ
อืม
สาวด้วยนะ
วิ่งหาสาว
แล้วก็ไปแลบลิ้น
เรือ
ปกติวิ่งกี่รอบปกติวิ่งกี่รอบวิ่งกี่กิโลเอางี้ดีกว่า
สิบ
เหนื่อยไหม
ไม่สบาย
สบาย
โอ้แข็งแรง
ไหม
พักทำไมอ่ะ
ไม่พักเลยวิ่งสิบกิโลต่อเนื่องเลย
วิ่งต่อเนื่องวิ่งเบาๆเข้ามาทั้งวันเลยสิบโล
กี่นาทีอะวิ่ง
สิบโลวิ่งทั้งวันเลย
อืม
วิ่งนานเนี่ยวะ
คนบ้าอะไรวิ่งสิบโล
วิ่งเสร็จก็นอนเลยอะ
มันมันมันกลัวอยู่
ไม่ต้องพักวิ่งเสร็จนอนเลย
นอนที่ไหน
ฮะ
นอนไหนกลับบ้านไหม
กลับดิจะนอน ไม่ใช่พี่เบนนะนอนไหนกัน
ไอ้แสบกูแสบอยู่อย่างเงี้ยของเข้าตัวเนี่ย
เมาไหนนอนนั่น
เออแล้วคนอะไร
ใจมันรักอย่างเงี้ยแหละ
อืมใจรักการกิน
อยู่ได้อยู่ได้
ถ้าตัดเรื่องเมาออกผมก็คนดีคนนึงอะถ้าตัดเรื่องเมาออกผมก็คนดีคนนึงอะ
แล้วว่าจะตัดไหมล่ะ
แต่ไม่ตัดนะ
จริงเหรอวะ
นะ
เออ
เดี๋ยวไปมุ่งมุ่งมุ่งเรื่องรักเลย
เอ
เออไม่ไม่มุ่งเรื่องรักเลย
ล่าสุดมีมีแฟนป่ะ
รักใคร่อย่างเดียว
อะไรวะ
อะไร
ไข่อย่างเดียวหรือเปล่า ไข่อย่างเดียวหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยล่าถามคนนี้บ้างดิเอ้ยล่าสุดนี่ยังไงนะคนล่าสุดยังไง
เอ้าคุณมาถามอะไรเนี่ย
เอ้า
ออกกล้องเนี่ยเออไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
รักไหมรักไหม
บอกสถานที่ก็ไม่ได้ด้วย บอกบอกอะไรก็ไม่ได้
ข้อมูลแล้ว
ได้เลย
ข้อมูลไม่มี
เดี๋ยวหลุดทีเนี้ย
เออเรื่องนี้คุยไม่ได้
ถ้าคุณอย่างถ้าคุณพูดถามผม
มันเป็นเกมมันเป็นเกมเราเล่นกัน
พูดได้ทุกเรื่องเลยเรื่องความรัก
เออ
เออไม่ใช่เรื่องจริง
พูดไปพูดไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาดูตายเลย
เออมันไม่ใช่เรื่องจริงไงเรา
เขาเขาคือ
เขาจะไม่รักไง
เออ
เขาคืออีกอีกหรืออีกมาดูใช่ไหม
โอ้โหหลายใจมากเนี่ย
พูดถึงความรักหน้าแดง
ไม่ได้เรื่องนี้
ยืนนิ่งๆอยู่ว่ะฮะ
อืมไม่ยืนก็นอนสองอย่าง
ไอ้อะรู้ยัง
อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว
รู้ยัง
รู้แล้วเนี่ย
คาดว่ารู้นะ
ไม่ยืนก็นอนอ่ะ
ลองไหม
เอาภาษาเอาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
คิดอ่ะ sit up
ยอม
อะไรอย่างเงี้ยเหรอเหี้ยเหี้ยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ไม่ love ก็ girlfriend ได้ไหม
คืออะไรนะ
ไม่ girlfriend
ไม่รู้
ไม่ love ก็ girlfriend
ไม่รู้
คิดว่ายังไม่ใช่นะ
คิดคิดว่าใช่ไหม
เพราะมึงเดาผิดกันทั้งคู่
ไหมตอบดิคิดว่าใช่ไหม
น่าใช่
อ่ะลองพูดมาดิ
ก็แพ้ดิ
ยังยังไม่ใช่ทั้งคู่อ่ะ
เอ้าก็คือยอมแล้วเอ้ยก็คือแบบว่ายอมแล้วก็พูดมาเลย
ไม่ใช่ทำไง
ยังไม่ใช่ทั้งคู่มึงไล่หาใหม่
ถ้าคนที่ใช่จะเป็นไง
คนที่ใช่ก็คือคนที่เราชอบไง
เอ้
กูกล้าพูดไง
เขาชอบแล้วเป็นไงต่อเขาชอบแล้วไงต่อพี่เดเขาชอบแล้ว
ชอบแล้วเราก็
แต่ชอบแล้วเป็นไร
เขาชอบแล้วอกหักเลย
เฮ้ยกูต้องถามพวกมึงนะไม่ได้ถาม
เราเราเรา
เขาชอบแล้วอกหักเลย
เอาใหม่พวกมึงยังยังหาคำไม่เจอเอาใหม่
เออ
พวกมึงยังหาคำไม่เจอ
ไลท์
นะ
ไลท์
ไร
ไร
ชอบอ่ะ
ข้าวอะนะ
อ๋อหาใหม่หาใหม่เราพูดดิ
ถ้าไม่
ไม่เอาหรอก
ถ้าไม่ชอบแล้วเป็นไร
พูดดิพูดดิเรียกว่าตัวเองคำบนหัวกันเลยนะ
sit up
ยอม
sit up
คืออะไรวะอย่างนี้เลย
เออ
sit up อ่ะเยอะ
แบบวิ่งอย่างเงี้ย แบบทำให้เหงื่อออกเยอะอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ออกออกหรือเปล่า
ฮะ
ร้อน
ออกไหมล่ะ
ร้อนทำให้
ไม่ร้อนเย็นตอนเนี้ย
อืม
ออกไหม
เอาแล้วเย็นเหงื่อออกได้ไง
ก็เย็นไงเหงื่อไม่ออก
คิดว่า
มันเริ่มมันเริ่มเลี่ยงเรื่อยๆแล้ว
ระแวงระแวง
ไม่ระแวงหรอก
ไอ้เรา
กินข้าวไหม
ปั่นไม่ให้มันเจอปั่นไม่ให้มันเจอ
ข้าวไหม กินข้าวไหม
ให้มันโดนสองอันอะปั่นไม่ให้มันเจอ
กินข้าวไหมถามไม่ตอบ
กินโอ้กินโอ้ไม่ได้ยินเหรอบอกว่ากินอยู่
ออกกำลังกายปกติออกกำลังกายไหม
เออออกกำลังกายไหม
ออกไหม
ออกป่ะ
ออกไหมออกไหมออก
ออกอะไรนะ
ออก
ออกอะไรล่ะ
ออกอ่ะ
ออกพูดได้เต็มประโยคสิ
เอาใครอ่ะ
เออ
เอาใครอ่ะ
ออกกำลังกายไหมมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอาเพื่อน
ระแวง
เมื่อกี้ยังบอกว่าไปวิ่งอยู่เลย
ก็ไปวิ่งไงวิ่งเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไม่แล้วเหนื่อย
ออก
ไม่เลย
ตรงไหน
ไปไปออกกำลังกายครับผมเปล่า
มันล้าแล้วก็นอนนะ
ไปออกกำลังกายครับผม
นอนทั้งวันเลย
จะนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนนอนอย่างเดียว
คำไหนรอดมึงเอาคำนั้นออกอย่างเดียวเลยนะ
ชีวิตติดนอน
คนบ้าอะไรนอนอย่างเดียวไม่นั่งเลย
ยองยอง
ยองยอง
มีอย่างเดียวที่ ก็ไหนเดิน
ก็น่าจะเดินก็ตลอดแล้วไงเดินพูดเลยไม่โดนไง
เออ
ถามแล้วต้องตอบนะ
เออ
เก้าอี้เนี่ยมีไว้ทำอะไร
มีไว้พับ
ปั๊บ
มีไว้กลาง
ไปตั้งแคมป์ไงพับแล้วตั้งแคมป์อ่ะ
อันนี้ที่มึงกำลังทำอยู่
แล้วก็กลางออกกำลังกายอยู่
เฮ้ย
มันตอบเลี่ยงอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้มันเมื่อกี้มีพูดว่าอะไรนะ
ออก
ออกอะไร
ออกกำลังกายอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไร
ออกพลัง
เก้าอี้ลม
ออกพลังภายใน
ปั่นปั่นปั่นนี้ครับ
แล้วยกไหม
ฮะ
ยกไหม
อะไรนะ
หนักไหม
ยก
จะยกไหม
อุ้ม
ยกหมด
ยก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 ออกว่ะออกว่ะ
มันรู้แล้วมันไม่พูดแล้ว
ไม่ออกก็เดินวิ่งเลยนะ
เหลือทางนี้มันเริ่มไม่ได้ใจ
วิ่งไปเรื่อย
เคยพูดแล้ว
ไม่ได้ใจแล้ว
ออกกำลังกายไหม
พูดไปก็ไม่ตายหรอก
ก็พูดสิมึงก็พูดสิมึงไม่คุยอ่ะ
เออ
เออผมไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกกำลังกายอ่ะ
ไม่ออกอะไรเลย
ไม่มีคำไหน ไม่มีคำไหนฆ่าผมได้เลยอ่ะ
ใครตอบไม่ถ้าตอบไม่ถูกก็สองอันนะ
กอดกันเลย
อ่า
อ้าว
ไอ้บิ๊ก
นั่ง
ไปดูดิใช่ไหม
โอ้โห
ถูก
รู้ตั้งนานแล้วคำเนี้ย
ไม่ใช่คำว่าออกกำลังกาย
ผมแค่หลอกพี่เท่านั้นนะ sit up sit up
ฮะมั่นใจเปล่า
ไม่ใช่แฟน
ออกมาเลย
เออ
ไปไอ้สองอันนี่แทนในมิกด้วย
รักอะไร
ใช่มิก
ต้องแทนด้วยเหรอ
ต้องโดนแทนไง
ไม่มีแทนเลยโอ้จะเอาให้ตายเลยอ่ะ
คำว่ารักเนี่ยนะ
เอาให้ช้
ไปไปหลับตาพี่ออกไปเฮ้ยสลับเหรอโอเคหลับยัง
ทำได้คิดอะไรเนี่ยคิดอะไร
คิดเยอะเฮ้ยไหนคิดเยอะ
ำหาคำนี้อ่ะ
คิดจริงไหมเนี่ย
จริง
มีอะไรจะพูดไหมมึงอ่ะ
อร่อยดี
เฮ้ย
กะทินะสัตว์อร่อยดี
กะทิอร่อยชัวร์
งงไปหมด
อร่อยดี
จริงหรือไม่
อะไร
วันนี้เราวันนี้เรา
หายเฮียถาม
คือ
จริงหรือไม่
เราทำจริงหรือไม่
คือ
กำลังคิดประโยค
คิดอะไร
คือ
เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไร
ไม่ได้คิดเลยดิ
เออ
อ้าวเมื่อกี้พูดอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะไป
ไปโดนไป
ไปไป
ไป
แล้วเหรอ
ไปแล้ว
งานไว
ไว
คิดอะไรอยู่
แน่นอน
เรียบร้อย
ฉันรู้นะ
รู้อะไร
รู้นะ
รู้อะไรล่ะ
ว่าเธอคิดอะไรอยู่
แววตามีรี่เลยนะ
เดี๋ยวก็โดนอ่ะเพลงเนี้ยเดี๋ยวก็โดน
ก็พูดมาดิ
เข้าใจ
คิดอะไรอยู่อร่อยไหม
This shit
เฮ้ยเอาอะไรวะ
วันนี้เราทำแกงเขียวหวาน
น่ะ
พูดเยอะนะ
จะกินได้ไหม
พูดเยอะดิเราอะไม่เงียบมาทำไมพูด
ใบอะใบอะ
เป็นใบเลยเลย
ใบ
คืออะไรมึงจะไม่ตอบอะไรมึงจะไม่ตอบอะไรเลย
ใบอะใบอะโอ้ไม่แพร่มเลย
เออ
พอล่าช่วยพอล่าก็พูดได้นะ
เดี๋ยวกำลังกำลังคิดเพลงอยู่ค่ะว่าจะเล่นเกมต่อเพลงกัน
นี่
เขาไม่มีใครร้องกับมึงหรอกมึงร้องมาเจอ
ใครอ่ะไม่เล่นจริง
ไม่พูดไม่พูด
ไม่จริงไม่จริง
อืม
หน้าตาดีที่สุด
เออ
เพลงอะไรวะ
ไม่เชื่อเลยหูตัวเอง
วันนี้พี่เบนซ์ดูช้าๆ slow นะพี่อ่ะ
เออง่วง
นอนนอน
อะไร
อื้ออื้อต้องเติม
เออเออ
วันนี้ดู slow นะ
ยืด slow life แต่ปกตินอนสไลด์นอน
กะทิแท้
เลย
อะไรพี่เด
slow slow เหมือนกัน
กะทิแท้
อะไร
อะไรกับมึง
กะทิแท้
ชาวเกาะ
ชาวเกาะ
อืม
เฮียพูดอะไรวะ
มึงเข้าใจไหมเนี่ยที่มึงพูดเนี่ยมึงจะสื่ออะไร
ไม่ไม่ไม่เข้าใจ
เข้าใจมันไหมเข้าใจมันที่มันพูดไหม
ไม่รู้
เชื่อไหม
เชื่อไหม
ไม่รู้
เชื่อไหม
ยาก ก็ยากไง
ยากจริงเหรอ
เออ
เอ้ามีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่
ไม่พูดเลยเลย
งานก่อยเลย
ไม่
งานก่อยเลย
ไม่ไปต่อยวันล่า
มีอะไรจะพูดไหม
เออ
มีอะไรพูดไหมมิก
พูดไปดิ
กะทิแท้
มึงก็มึงก็คันแล้วคำเดิมนี่แหละ
มีอะไรพูดไหม
กะทิแท้อร่อยชัวร์
หัวหรือหาง
ฮะ
หัวหรือหาง
สโลแกนนะ
กลางตัว
ชาวอย่างเงี้ยนะ
ชาวเกาะ
ไพเราะ
สนองหู
อ่ะไปคนเดียว
สายน้
เดี๋ยวก็โดนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โดน
อ้าวมีพูดอะไร
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็โดน
เออ
ก็ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ร้องทำไมเนี่ย
ก็ไม่มีอะไร
ตกอกตกใจหมด
ำปั่นจริง
เอ้า
เอ้า
เอาเงียบอย่างเงี้ย
เอาเอาดิ
เอาดิ
เอาดิเอา
พูดอะไรอยู่ก็บอกมา
เออพูดอะไร
นึกออกยัง
ยัง เข้าใจเหี้ยอะไรเลยที่มีพูดอ่ะ
เอาเอาคิดว่าเอาแบบภาษา
ไม่รู้มันพูดจริงหรือไม่จริง
คำบนหัวคิดว่าอะไร
ชัดดาว
อืม
อะไรชัดดาว
ดีตาเนี่ย
มึงเข้าใจไหมเนี่ยที่กูถามเนี่ยไอ้เหี้ยคำหัวว่าอะไร
กับข้าว
กับข้าว
กับข้าวมาแล้วครับ
กับข้าวกับข้าว
คำหัวว่าอะไร
ฮะ
วันนี้เราจะทำอะไรกินดี
เออ
วันนี้เราทำอะไรทำอะไรกินดี
คิดไม่ออก
แกง
คิดว่ามันจะอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อ้าวไป
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่เลย
โดนไงของจริงไงคนเนี้ยของจริง
เคิมเคิม
คิดว่าไม่ใช่คำนี้เนี่ย
มุกเออมุกเออ
หายไปแล้ว
เอาเงินก่อนเลยอันนึง
ฮะ
เอาเงินไปอันนึง
เข้าใจคิดจริงๆ
ใช่เหรอ
ใช่
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
อ้าวไป
คิดออกแล้ว
ไอ้อยู่ๆอยู่ๆก็พูดออกมาเฉยเลย
ฆ่าตัวเองเฉย
ไม่อื้อตอนนี้
ว่าจะพูดก็พูดเฉยเลย
นั่งซึมมาตั้งนาน นั่งซึมมาตั้งนานเลย
รู้รู้อยู่แล้วเนี่ย
คนจริง
มันเคิมไงมันเคิม
ไปแล้วตัวเองด้วยพี่เบนซ์อย่ามาเนียน
ไป
เจอของ
เข้าใจเลยนะ
เจอของจริงเข้าไปนะ
พี่
ไปไหม
ไม่อยู่กับที่นี่แหละ
อยู่กับที่เหรออ๋อโอเค
อันนี้มันหลวมไปเลยว่ะ
คิดว่าบนหัวจะเป็นคำประมาณไหน
ก่อนนอนทำอะไร
สะกดภาษาไทยก็ได้ เออภาษาไทยสะกด
ชอช้าง
ชอช้าง
ช้างอะไร
ชอช้างนำหน้า
คำบนหัว
ไม่รู้เลย
เชียร์เหรอ
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้โดนโดนเยอะนะ
ชีสชีส
ไม่ยังไม่มีใครใบ้อะไรมาเลย
ก็ใบไปตั้งเยอะ
ชอช้างนี่ชีสหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ชอช้าง
อะไร
คืออะไร
จริงเปล่า
ชอบเงี้ยเหรอ
ไม่เข้าใจงงแล้ว
แกล้งอะดิ แกล้งไม่รู้
อืม ทำเสมือนเลย
ได้จริงๆก็รู้ แต่ว่า
รู้อะไรอะ
แกล้งไม่รู้
มันยังไม่รู้หรอก
จริงหรือไม่
ที่คุณ
คำต้องห้าม
เข้าห้องน้ำบ่อย
น่าจะเข้าอีกรอบอะกูว่าจบเกมเนี่ย
เออ
มีส่งมันไปอีกรอบเนี่ย
เมื่อคืนกินยำมาไง
ยำอะไร
ทำอะไร
ก็กินยำมาม่าปกติเลย
เดียวมาม่าบูด
เออมาม่ามันบูดว่า
เออบูดเปล่า
นั่นดิไม่ถามร้านเขา
ถามว่ามาหมดอายุ
อืม
ถามร้าน
เขาก็ตีเอาหรอ
งงไปแล้ว ไม่เข้าใจงงไปแล้วตอนนี้ โอ้ย
เข้าออกเข้าออก
อืม
ก็เข้าออก
เอออาจจะใช่ก็ได้
ปอด
เออ
ไป ได้อะไรมาบ้าง
ไม่
อ๋อนี่ไป train ด้วยเหรอ
ใช่เตรียมมาก่อน
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
สมองตัน
ได้อะไรไม่ได้อะไรเลย
ไม่
มันมีใครไปบ้าง
เยอะ
หลายคนเลยไหม
เออ
เยอะ
หลายคนเลยไหม
เยอะ
มีกันหลายคนเลยไหม
บึ้มเลยอะ
ไม่หลายอ่ะ
บึ้มบึ้ม
บึ้มบึ้ม
กี่ดีดี
นะพูดอะไรกันไม่เข้าใจเลย
แล้วก็
คุยกันไปเรื่อยอ่ะมันจะไปรู้เรื่องกันได้ไงอ่ะ
อืมไป
ไปไหน
ไป
ไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้ถาม
หืม
ถาม
ถามได้
ไม่เมื่อกี้ถามว่าอะไร
ถามอะไร
ทำอะไรอะ
ถามว่า
ก็ถามว่าไอ้ที่ไปเทรนเข้าใจอะไรบ้าง
เชื่อ
รู้เรื่องอะไรบ้าง
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ฟัง
หลับบางเดียว
จริงจริงมันถามมึง
เขาไม่ถามเหรอ
กะให้โดนคนอื่น
อ๋อ
เออต้องคิดด้วยตรงนั้น
หลับนี่เขาไม่ถามเหรอ
นอน
ไม่ถามผมก็พูดไปเรื่อย
ไม่ถาม ใช่เหรอ
แล้วพูดไปเรื่อย
เขาก็แพร่มไปเรื่อย
พูดไม่หยุด
แล้วเอ่ยชื่อด้วย
ไม่เชื่อเลย
เออ
เวลาครูเขาถามมาเองตอบปะ
ไม่ผมนั่งนิ่งเลย
นั่งนิ่ง
นั่งนั่งเล่นเกมจนจนเล่นจนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วโทรศัพท์อ่ะ
ไอ้พวกระวังครูปั่นคำอื่นเรื่อยๆ
ตีมืนเลยอ่ะ
ครูปั่นคำอื่นเรื่อย
นอนอย่างเดียว
ใช่เมื่อกี้มึนเลย
กูถามว่าเข้าใจไหม
แต่มึง
ให้ยกมือขึ้น
ไม่ถามเลยครับ
มึนมึนเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่เข้าใจ
ไม่โดนพูดไปหลายครั้งแล้ว
ไม่เข้าใจกูพูดแล้วกูพูดแล้วเมื่อกี้ไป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 
ไอ้ไอ้นี่มันไม่ฟัง
แค่ทีนี้ชัดเลย
ฮะ
พูดเบา
มันพูดพูดพูด
ไม่เข้าใจ
เขาว่าจริง
พูดพูด
เอ้ย
จริงว่าแล้วมันมีอยู่คำหนึ่งไม่รู้ใครมันอยากให้พูดอ่ะ
อะไร
ไม่รู้ใครใบ้อยู่ตัวอันเดียวเอง
โถ่
หันไปคุยกับพี่เลสองคน
พี่เลลวกมาได้ไงมันพูดเลยเข้าใจ
กูกูก็มาทางนี้
อุตส่าห์เลี่ยงกันตั้งนาน
กูมาทางนี้อยู่
รู้รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้
มันไม่รู้หรอกมันหลุดตามใครมาเนี่ยอะไรเยอะอ๋อไอ้มิกมันพูดเยอะไอ้มิกมันพูดคำว่าเข้าใจเยอะไง
เออไม่ไม่
ไม่เข้าใจเข้าใจนี่ก็เลยมันพูดออกมา
ไม่รู้
ไม่เข้าใจเลย
ก็นะครับจบกันไปแล้วกับเกมคำต้องแพร่มนะฮะคุยกันไม่รู้เรื่อง
พูดไปเรื่อยครับ
จริงๆพูดไปเรื่อยนะมันเหมือนตีกัน
แยกกันพูด
แยกกันพูดนะ
ฟังไม่ออก
ทำอะไรไม่ดี
แต่ก็สนุกดีนะครับ
ใช่สนุกเลย
พูดเยอะด้วย
แต่ไม่รู้คนอื่นคนคน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หรือเปล่า
เหมือนเราอื่นๆกันเลย
ใช่ไม่ช็อตช็อตไง
เหมือนมันวันนี้มันนิ่งๆกัน
พอพักพอพักแกไอ้มิกวิกี้อะไรอึ้งกันทุกคนเลย
ขาดตอน
ไม่ต่อเนื่อง
โอเคก็เป็นเกมสนุกสนุกยามวันว่างของพวกเราชาว Dokya เนาะก็กดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ติดตามช่องด้วยนะครับ Dokya ของเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามีเมนูต้องทำอาหารในคลิปต่อไป
นะฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย